เซ็นทรัลกล้องฟิล์มสวัสดีครับ เซ็นทรัลกล้องฟิล์มวันนี้ก็ มา แบบระบบ auto หน่อยนะ ก็จะเป็น Canon นะครับรุ่น EOS ห้าร้อย นะครับ ดูเลนส์ดูอะไรกันก่อนเลย อ่า ตัวเลนส์ ไม่สกปรกนะครับ ตัวกระจกล่ะ mirror ตัวกระจกสะท้อนภาพ เป็นยังไงบ้าง ตัวกระจกรับภาพด้านล่าง ช่องมองช่องมองเดี๋ยวไปมองใกล้ๆดีกว่า นะครับ คอนแทค เงา โอเคแดงกับแดงจุดแดงจุดแดง บิดปั๊บอยู่ ตัวนี้เป็นระบบ auto focus ด้วยนะครับตัว แสดงผล display ตัวนี้ก็ สามารถใช้งานได้ปรับ speed กดตัวนี้แล้วก็หมุนเอา ตัวนี้หน้ากล้องนะครับกดแล้วก็หมุนเอาก็ได้อ่ะ มาดู ตัวนี้ก็ speed นะครับ มีแฟลชด้วยนะ แฟลชตรงนี้อ่ากดปุ่มตรงนี้นะครับแฟลช มันจะร้องวีดเลย ตอนนี้ผมตั้ง M นะ เปิด ปรับเลนส์ auto นะครับ auto focus มันถึงจะปรับให้นะครับ ถ่ายมือเดียวได้เลยไม่ต้องไปปรับนะ สำหรับวัตถุนิ่งๆเนี่ย เราก็แค่กดอย่างเดียวเลย นะแฟลชทำงานนะครับ ลองวีดเลยนะ ต้องรอ แต่สักครึ่งปุ่มก่อนนะครับให้มัน auto focus นะไม่ใช่กดจึ๊บเข้าไปเลยนะมันก็จะปรับไม่ทันนะครับ กรณีปรับไม่ทันมันจะถ่ายให้ไหมลองดูสิ ไม่ชัดมันก็ไม่ถ่ายให้นะครับ ต้องชัดอะถึงจะถ่ายให้ ถ้าไม่ชัดมันก็จะปรับอยู่อย่างเงี้ยนะครับ โอเค ดูสภาพทั่วไปนะครับ เห็นกันใกล้ๆสภาพนี่ดีนะครับไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรเช็ดนะครับใช้แต่ผ้าเช็ดนะครับ ใครอยากให้แวบก็ไปใช้น้ำยารักษา ตัวพวกหนังหรือพลาสติกเอานิดนึงนะครับ ก็จะเงาขึ้นมาเลยนะ ระบบ ตัวอักษรสัญลักษณ์ต่างๆลองสังเกตดูว่า สวยไม่มีขาด มาพร้อมกับสายด้วยนะครับ รีบถ่ายครับไม่ได้เอาสายออกดูนิดนึงก็แล้วกัน เป็นไงบ้าง ตัวนี้เก็บดีนะครับสวยเลยนะเนี่ยรอยริ้วรอยยังไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับเนี่ย ใช้แบตเตอรี่ ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ เออ ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ มั้งเดี๋ยวลองเปิดดูข้างในดีกว่า เดี๋ยวรอสักพักนึง ดูสภาพทั่วไป อ่าตรงนี้นะจะมีรอยตำหนิบ้าง เวลามือจับอะนะ ลองดู โอเคนะครับ วางแทบจะวางกับพรมเลยนะเนี่ยใส่กิฟเลย เนียนมากเนียนมากตัวนี้ อันนี้ฝุ่นหรืออะไรเนี่ยน่าจะเป็น อ๋อน่าจะเป็นพวกไอ้อะไรนะ แมลงมาเกาะนะ เดี๋ยวเช็ดออก ไม่มีน้ำยาซะเลยสิเดี๋ยว ลองดู เนี่ย มันต้องไปล้างมืออีกนะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร กุดๆไปก่อน เห็นไหมหายไปแล้ว คือไม่ได้ใช้น้ำยาเช็ดนะครับผมไม่มีเวลาผมต้องลงกล้อง ให้ครบอะร้อยกว่าตัวต้องลงทั้งหมดฝุ่นฝนนี่ก็มีนะเนี่ยไม่ได้เช็ดเลย ผ้าผ้ามันเช็ดไม่ถึงนะ เนี่ยที่ผมบอกไปร้อยการจับโดนเล็บบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ก็จะเป็นรอยบ้างครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะต้องดู ข้างในกันนิดนึง ตัวแฟลชตัวถ่าย timer อะไรพวกนี้มีหมดนะครับ ม่านเมินข้างในสายวับเลยซื้อไปเก็บหรือซื้อไปใช้เนี่ย เงาดี เลี่ยมเลยเนี่ย ไม่มีรอยสีกับ film เลย คือคือคงใช้ไม่บ่อยนะตัวเนี้ยนะ แต่ด้วยสภาพการเก็บของเขาก็อาจจะ เก็บดีหน่อยแต่ส่วนเหล็กนี่ก็อาจจะไม่ได้เงาไม่ได้ทนแล้วก็ไม่ได้ทำความสะอาดด้วยนะครับผม แต่ก็ใช้ผ้าเช็ดทั่วไปนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่า ว่า ชัด ไม่ชัดยังไงนะครับ มาดูว่าปรับโฟกัสเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวผม เอาแนบกับตัวกล้องนิดนึง แต่ชัตเตอร์ครึ่งปุ่มนะครับ ชัดแล้วเห็นไหม สถานะมีแจ้งนะครับ ข้างใน กล้องเอ่อในช่องมองใสสวยนะครับผม ตัวเลขชัดเจนเลยเนี่ยโอ้โห โอเคครับ สวยงามครับผม ตัวเลขต่างๆ ปิด L นะครับจะได้ปิดหน้าจอไว้ด้วยจะได้ไม่เปลืองถ่านนะครับ ครับผมเซ็นทรัลกล้องฟิล์มวันนี้ก็ ดี รู้สึกดีนะ ที่ได้นำตัวนี้มาจำหน่ายรู้สึกว่า มันจะค่อนข้างดีเลยครับสมบูรณ์ เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม เซ็นทรัลกล้องฟิล์มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเอาอะไรมาลงเดี๋ยวโปรดติดตามกันต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ